ครับผม สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนสูตรหวยหุ้นใหม่นะครับ สูตรของรอบต่อรอบ เราจะคิดของวันพรุ่งนี้นะครับ โดยเอารอบเย็นของวันนี้ ก็คือ หลักร้อยคูณ 14 แล้วเอาผลลัพธ์มาบวกหลัก 10 บน 2 ครั้ง แล้วมาบวก 10 ล่าง 1 ครั้ง แล้วเอาผลลัพธ์ไปบวกอีก 7 บวกอีก 1 มาดูวิธีกันนะครับ ว่าทำไง หลักร้อยคือ 5 นี่นะครับ 5 คูณ 14 บวก หลัก 10 บนก็คือ 3 บวก 3 บวก 10 บน 2 ครั้งนะครับ ก็คือ 3 บวก 3 แล้วมาบวก 10 ล่าง 10 ล่างคือ 1 แล้วเท่ากับนะครับ 5 คูณ 14 บวก 3 บวก 3 บวก 1 เท่ากับ 77 77 แล้วเอา 77 มาบวกอีก 7 บวก 7 ได้ 84 แล้วนำ 84 มาบวกอีก 1 ก็จะได้ 85 เลขเด่น ที่เราจะเอาไป วิ่งลูดวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือ เลข 4 กับเลข 5 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ แล้วเรามาจับกันเลยครับ หลักสี่นะครับ 41 42 43 44 45 แล้วก็46ครับ หลัก5ก็เหมือนกันครับ51 52 53 54 55 56เราจะคิดตั้งแต่รอบเช้าจนถึงรอบเย็น ถ้าหลุดติดกัน2รอบ ผมจะเปลี่ยนสูตรให้ใหม่นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ